นายตัวเองสวัสดีครับนะครับวันนี้เราจะมาประกอบชุดกรองคอนโดชุด210ลิตรตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นกรองคอนโดขนาด210ลิตรคือปริมาตรรวมของ3ถังนะฮะ210ลิตรนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับบ่อที่ใช้3ตันถึง6ตันแนะนำว่าไม่ควรเกิน6ตันนะแต่ถามว่าบางคนไปใช้กับบ่อที่ต่ำกว่า3ตันได้ไหมได้นะครับ1ตัน2ตัน3ตัน4ตัน5ตัน6ตันใช้ได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปริมาณของบ่อหรือว่าปริมาตรของน้ำที่เยอะขึ้นแล้วก็เลี้ยงปลาเยอะขึ้นเนี่ยการทำความสะอาดจะต้องทำความสะอาดบ่อยหน่อยวันนี้เราจะมาประกอบให้ดูว่าชุดนี้เนี่ยประกอบอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ใครที่สามารถทำตามก็สามารถทำได้นะครับส่วนใครต้องการซื้อผมสามารถทักเพจหรือว่าทักไลน์ได้เลยนะครับเราจะมีราคาแจ้งให้นะครับแล้วก็แจ้งท่านผู้ชมก่อนนะครับชุดนี้นะครับมันจะมีรวมสกิมเมอร์กับสะดือปั๊มน้ำกับแยกนะครับจะมีแค่ถังกรองคอนโดอย่างเดียวก็มีนะครับจะมีรวมก็มีผมจะมาประกอบให้ดูว่าประกอบอย่างไรใครที่ซื้อไปแบบรวมสกิมเมอร์สะดือรวมปั๊มน้ำหรือไม่รวมก็แล้วแต่นะครับสามารถดูคลิปนี้ได้เลยเป็นตัวอย่างในการประกอบนะครับผมเราไปดูกันเลยวิธีการประกอบนะครับตัวนี้นะฮะท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับมันจะเป็นตัวสกิมเมอร์เนี่ยสกิมเมอร์สะดือ3นะครับจะเป็นรวมปั๊ม 9,000 ลิตรเดี๋ยวให้แยกก่อนถ้าเกิดว่ากรณีซื้อชุดที่ไม่รวมสกิมเมอร์ปั๊มน้ำไม่รวมปั๊มนะครับไม่รวมสกิมเมอร์ไม่รวมชุดท่อพวกนี้มันก็จะมีตัวถังกรองตัวนี้ให้ นะถังกรองตัวนี้แล้วก็ตัวสายยางมีถึงสายยางนะครับแล้วก็ท่อข้อต่อต่างๆที่เข้าออกตรงนี้จะมีให้ครบเลยนะครับแล้วก็จะมีใยสังเคราะห์สีขาวแบบนี้แถมให้นะครับแต่วัสดุกรองอื่นๆไม่มีนะครับท่านผู้ชมจะต้องซื้อเพิ่มก็คือซื้อ UV นะครับ20 วัตต์นะครับ1หลอดในการใช้นะครับขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำที่ใช้สมมุติว่าใช้กระบอก3ตันถึง6ตันเนี่ยต้องใช้20 วัตต์นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใช้กระบอก2ตันเนี่ยก็อาจจะใช้แค่ประมาณ15 วัตต์10 วัตต์ก็ได้สำหรับ UV นะครับเราจะวางบนช่องนี้เลยนะแล้วก็ เอาสายโผล่มาจากฝาแบบนี้ ให้ดูวิธีการวางก่อนนะครับเอา UV วางไว้ใต้นี้เลยนะครับให้น้ำตรงที่มันไหลออกตัวนี้ไหลโดน UV นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบทีละชั้นกันเลยหยิบเครื่องมือออกมาครับเราจะเริ่มจากชั้นล่างสุดเลยนะครับ เอาอุปกรณ์พวกนั้นขึ้นมาให้หมดเลยครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากชั้นล่างสุดเลยนะใครที่ซื้อไปนะครับชุดนี้นะครับดูคลิปนี้ได้เลยนะครับชุดบ่อ ชุดถังกรองคอนโดนะครับ210ลิตร นะอุปกรณ์ที่มีนะครับนะในถังกรองเนี่ยจะมีตัวนี้นี่ท่านผู้ชม แยกก่อนแยกเป็นชุดล่างก่อน เกี่ยวนอกเกี่ยวใน แยกมานี่แยกมานี่ครับ โอเคชุดล่างใช้ตัวไหนบ้างก้าว ชุดล่างเนี่ยถังล่างก่อนเอาถังล่างก่อนนะ ถังล่างก็ใช้ตัวนี้นะเกี่ยวนอกเกี่ยวในแบบนี้นะครับขันไปเลย นะเอาเกลียวนอกนะครับเกลียวนอกอยู่ข้างนอกนะครับเกลียวในอยู่ข้างในนะครับใส่ยางรองสีดำเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขันไปเลยครับตาขันไปเลย3ตัว เดี๋ยวผมจะอธิบายละเอียดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะใครที่ซื้อไปจะได้ประกอบได้นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนานนิดนึงในการถ่ายนะครับ ใครต้องการซื้อสินค้าสามารถซื้อได้ที่ Shopee Lazada นะครับหรือซักทางเพจทางไลน์ก็ได้แต่ผมบอกได้เลยว่าทางเพจทางไลน์ถูกกว่านะครับตัวนี้ใส่เข้าไปเลยครับ ตัวนี้เวลาใส่นะครับท่านผู้ชมให้หันมาด้านถ้าเกิดว่ากรณีเราหันหน้าเข้าถังนะให้หันมาด้านขวามือของเราแบบนี้นะฮะ เฉียงมาขวามือเห็นไหมฮะ เฉียงมาขวามือแบบนี้นะครับกดให้แน่นเลยนะกดให้แน่นแต่ว่าอย่าใส่กาวนะครับทุกชิ้นอย่าใส่กาวนะแล้วก็ตัวนี้เป็นท่อน้ำทิ้งนะใส่ด้านหลังนะวาล์วน้ำทิ้ง วาล์วน้ำทิ้งจะเป็น1 นิ้วใส่ด้านหลังแบบนี้ นี่มันจะอยู่ประมาณนี้ นี่คือชั้นล่างสุดนะครับเราประกอบทีละชั้นนะ มาดูวาล์วด้านหลังครับนี่แบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ โอเคชิ้นต่อไปครับชั้นที่2ชั้นที่2ท่านผู้ชมไม่ต้องประกอบอะไรเลยนะครับเราจะประกอบให้แล้วนะครับประกอบแค่ตัวนี้ นี่ตัวน้ำทิ้งตัวนี้แค่นั้นเอง ประกอบได้เลยครับ เวลาวางท่านผู้ชมต้องหันสติ๊กเกอร์ออกด้านหน้าแบบนี้นะ อย่าหันหน้าตัวนี้ผิดนะครับอย่าหันหน้าตัวท่อนี้ผิดนะ ตัวท่อตัวนี้ไว้ฝั่งแบบนี้นะครับไว้ฝั่งซ้ายมือนะครับ นะพอจะมองภาพออกก้าวลองยกชั้นบนหน่อย ด้านล่างขวามือเอียงขวานะด้านล่างเอียงขวาด้านบนท่อน้ำลงไว้ซ้ายมือนะครับแบบนี้นะ โอเคนะครับตัวนี้เราจะประกอบไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไม่ได้แยกให้นะประกอบให้เลยแต่ตัวอื่นต้องประกอบเองเพราะว่าเวลาที่เราประกอบไปให้เดี๋ยวมันจะแตกได้นะครับโดนกระแทกจากด้านนอกโอเคชั้นบนครับ เดี๋ยว วางไปเลยชั้นบน ชั้นบนเวลาวางนะครับ ใยสังเคราะห์ตัวนี้นะครับวางแบบนี้เลยนะใยสังเคราะห์ตัวนี้จะต้องเปลี่ยนนะครับนะการเปลี่ยนขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับว่าเราใช้งานแล้วขี้ปลาอะไรต่างๆมันตันแค่ไหนนะครับมันตันแค่ไหนตัวนี้จะต้องเปลี่ยนผมแนะนำว่าประมาณสัก2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะฮะขึ้นอยู่กับจำนวนปลาเราด้วยนะไอตัวใยสังเคราะห์นะครับ ใส่ไปเลยครับประกอบเลย อันดับแรกใส่ท่อบายพาสก่อน นะตัวนี้ 1.5 นิ้วนะครับบายพาสใส่เข้าไปนะครับเกลียวนอกไว้ข้างนอกเกลียวในไว้ข้างในแบบนี้ขันแบบนี้อันนี้กรณีที่น้ำมันเต็มนะฮะขี้ปลามันตันจนน้ำล้นมันจะมีท่อบายพาสกันน้ำล้นให้อยู่ หลังจากนั้นนะครับก็ปิดฝาฝั่งนู้น
ติดปลาของนู้น ยังรอ
ปิดฝาฝั่งนี้ปิดฝา ใส่ยางรองด้วยนะครับนี่ใส่ยางรองก่อน ใส่ยางรองแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็เอาฝาปิดตัวนี้ ขันเลยให้แน่นนะครับ จริงๆอ่ะทุกรุ่นอ่ะทำเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ ตัวฟันปลาตัวนี้นะครับที่เราบากเนี่ยให้มันอยู่ชั้นล่างนะครับอย่าหงายขึ้นนะให้มันอยู่ด้านล่างแบบนี้เลย โอเคมาดูฝั่งนี้ต่อครับ ฝั่งนี้หมุนเกลียวครับใช้ตัวนี้กล้าบอกด้วย1 นิ้วเกลียวใน
เกี่ยวใน
ขันไปเลย
ยางรองด้วยครับยาง
ยางรองใส่ยางรองด้วยนะครับ หลังจากที่ขันแล้วเนี่ยนะ แล้วก็ใส่ท่อเลยครับ เอาตัวนี้มาประกอบกันในท่อยาวตัวนี้ มาประกอบกันให้ได้รูปแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้อยู่ข้างล่าง กดลง ตามกรองคอนโดขึ้นวางบนบ่อเลยลูก ให้มันอยู่รูปแบบประมาณนี้นะครับนะอยู่รูปแบบประมาณนี้เลยนะเอากรองคอนโดขึ้นวางบนบ่อเลยครับ ถ้าวางด้านล่างมันจะใส่ยากนะมันใส่ให้ดูยาก โอเค หลังจากนั้นตัวนี้นะครับ วิธีการใส่ตัวนี้นะ ตัวนี้เราจะทำมาพอดีเลยนะครับให้ท่านผู้ชมขันตัวนี้ก่อนเมื่อขันเสร็จปุ๊บตะก้าวใส่เสียบไปเลย พอเสียบแล้วบิดเคาะสองสามที เคาะเพื่ออะไรเพื่อให้มันแน่นนะเคาะอย่าให้มันหลุดนะครับเวลาที่เราเปิดใช้งานตัวนี้เคาะแน่นได้เลยเดี๋ยวเวลาเราจะถอดออกอ่ะห้ามใส่กาวนะเวลาถอดออกก็เคาะตัวนี้ออกนะครับถ้าใส่กาวมันจะตายตัวเลยไม่สามารถถอดได้นะเพราะนั้นต้องใส่แน่นนิดนึงเพราะเดี๋ยวเวลาเปิดทำงานแล้วมันหลุดนะครับมันก็จะได้ภาพแบบประมาณนี้เลย แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมทำไมมืดจังอะ
มืดไหมย้อนแสง
มืดย้อนแสงโอเค นี่คือการประกอบตัวถังกรองคอนโดเสร็จแล้วแต่บอกท่านผู้ชมก่อนนะครับสิ่งที่ท่านผู้ชมจะต้องซื้อเพิ่ม คือเปลือกหอยนางรมนะเปลือกหอยนางรมแล้วก็ UV นะครับนะ UV ไว้ชั้นบนนะครับเปลือกหอยนางรมเวลาประกอบใช้ชั้น2กับชั้นล่างนะครับนะตามคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยลงไว้ให้นะครับวิธีการวางเปลือกหอยนางรมนะครับเปลือกหอยนางรมกับ UV เราจะไม่มีแถมไปให้เพราะว่าหนึ่งเลย UV ผมไม่อยากมานั่งรับประกันนะพูดตรงๆเลยนะครับ UV แต่ละยี่ห้อมีความทนทานไม่เท่ากันผมไม่อยากมานั่งรับประกันสินค้าที่ผมไม่ได้ผลิตเองนะครับเพราะฉะนั้น UV ท่านผู้ชมจะต้องไปซื้อเอาเองนะครับผมจะไม่มีในชุดนะแล้วก็เปลือกหอยก็เช่นกันนะครับมันเป็นวัสดุที่ผมไม่อยากสั่งมามันจะเพิ่มต้นทุนทำให้ราคามันยิ่งสูงนะครับนะท่านผู้ชมสามารถซื้อถูกๆแถวบ้านหรือตาม Shopee Lazada ได้เลยราคาไม่แพงนะครับสำหรับเปลือกหอยท่านผู้ชมสามารถหาซื้อเองได้นะครับผมอ่ะทีนี้มาดูวิธีการประกอบสกิมเมอร์สะดือตัวนี้เป็นชุดสกิมเมอร์1สะดือ3นะครับหน้าจาน5นิ้วนะครับรวมปั๊มโซโบ 9000A นะครับนะเป็นชุดสำหรับบ่อประมาณ3ตันถึง6ตันสามารถใช้ได้ถึง10ตันแหละนะแต่ว่าเนื่องด้วยตัวเนี้ยไอตัวที่ผมทำออกแบบมาตัวเนี้ยแนะนำให้ใช้ไม่เกิน6ตันแต่ถามว่าเกิน6ตันใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ต้องล้างกรองบ่อยนิดนึงนะอาจจะมีอุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับท่อด้านกลาง1นิ้วนะแล้วก็ท่อตัวพวกนี้จะเป็น6หุนนะครับแล้วก็ข้อต่ออะไรต่างๆจะเป็น 1.5 นิ้วนะครับโอเคมาอันดับแรกหยิบปั๊มออกมาก่อนครับ ปั๊มโซโบเวลาได้มาจะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดตัวนี้ออกก่อนนะ เนี่ยดึงตัวนี้ออกก่อน เห็นไหมฮะพอดึงแล้วเราก็จะได้เกลียวแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็วางเลยครับวางนู่นเลย วางตรงนู้นนะครับ โอเคขอรวบรัดนิดนึงนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป ทีนี้หลังจากนั้นก็ต่อเกลียวครับ ต่อ 1.5 นิ้วเกลียวแบบนี้นะครับต่อเพื่อต่อเข้าปั๊มแบบนี้เลยนะครับแล้วลดท่อมาเป็น1นิ้ว หลังจากนั้นก็ใส่เดือยแบบนี้ครับแล้วก็ใส่ข้องอนะเดี๋ยวผมจะให้ดูมุมกว้างนะครับท่านผู้ชมก็ดูตามภาพได้เลยนะครับผมจะไม่บรรยายนะ เมื่อประกอบเสร็จนะครับลักษณะมันก็จะอยู่ประมาณนี้เลย แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เมื่อต่อเสร็จจะมีความกว้างเท่าไหร่ก้าว ว่าความกว้างไหน ชุดนี้นะครับเมื่อประกอบเสร็จนะครับจะมีความกว้างเท่าไหร่
2 เมตร 20ครับ
2.20 เมตรครับผมแล้วก็ความยาว อันนั้นตีเป็นกว้างนะตีเป็นกว้างแล้วก็ความยาวจากปั๊มมาสะดือจากปั๊มมาสะดือ เท่าไหร่
1 เมตร 80 ครับ
1.80 เมตรความสูงเท่าไหร่ครับ ความสูงเอาถึงกลางสกิมเมอร์นะ กลางสกิมเมอร์
96ครับ
96 เซนนะครับเมื่อต่อเสร็จท่านผู้ชมจะได้ความกว้างความยาวความสูงเท่านี้เลยนะครับนี่ใช้เหมาะที่จะใช้กับบ่อ3ตันถึง6ตันนะครับสามารถใช้ได้มากกว่านั้นนะฮะและรองรับได้ถึง10ตันเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมอยากแนะนำให้ใช้แค่ระดับประมาณนี้เพราะว่าเรื่องการทำความสะอาดเรื่องความใสอะไรพวกนี้มันยังเป็นอะไรที่ควบคุมได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ที่มันใหญ่เกินไปเนี่ยมันจะควบคุมยากการทำความสะอาดหรือการใช้วัสดุกรองต่างๆเนี่ยก็จะใช้ยากเช่นกันนะครับนี่ก็เป็นวิธีการประกอบกรองคอนโดสำหรับบ่อปลา 3-6 ตันนะครับเป็นวิธีการประกอบแล้วก็รวมสกิมเมอร์ปั๊มน้ำหน้าจาน5นิ้วนะครับเดินท่อกลาง1นิ้วนะครับท่อเข้าปั๊ม 1.5 นิ้วประกอบแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เอาไปต่อใช้งานได้เลยและสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องซื้อเพิ่มคือหลอดไฟ UV นะครับและก็เปลือกหอยวัสดุกรองสามารถซื้อเปลือกหอยหรือสามารถใช้หินภูเขาไฟหรือสามารถใช้วัสดุกรองอื่นๆขึ้นอยู่กับความสะดวกของท่านผู้ชมเองเลยนะครับนั่นคือสิ่งที่ต้องซื้อเพิ่มผมจะไม่ทำไปในชุดเพราะว่าผมไม่อยากมารับประกันเรื่องหลอด UV นะครับแล้วก็2ไอตัววัสดุกรองเนี่ยท่านผู้ชมสามารถเลือกได้ว่าจะใช้แบบไหนนะครับเราจะได้ไม่ต้องบังคับกันผมขายแค่ตัวอุปกรณ์ในการใช้ส่วนวัสดุกรองต่างๆซื้อเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อมาใช้นะครับแล้วก็เลือกยี่ห้อที่ท่านผู้ชมชอบได้นะครับนี่คือกรองคอนโดนะครับ210 ลิตรนะครับของนายตัวเองนะครับผมส่วนวิธีการไหลของน้ำนะครับผมจะอธิบายให้ฟังเลยนะครับน้ำเข้าด้านนี้นะครับเข้าไปปุ๊บเข้ามาด้านบนด้านบนหลังจากนั้นมันจะไหลผ่านใยสังเคราะห์ใยสังเคราะห์จะเป็นตัวดักนะครับใยสังเคราะห์เนี่ยจะเป็นตัวดักให้ขี้ปลาอะไรอยู่ติดอยู่ด้านบนหลังจากนั้นก็เข้ามาผ่านวัสดุกรองนะครับโดยเข้ามาเป็นหยดพอเข้ามาเสร็จปุ๊บนี่ฮะถึงชั้น2นะครับนะน้ำก็จะลงมาเป็นหยดแล้วก็เข้าฝั่งซ้ายนะครับวนเข้าฝั่งซ้ายนะครับต้องผ่านชั้นกรองทุกชิ้นเลยหลังจากนั้นก็ล้นลงมาชั้นล่างนะครับด้านล่างแล้วก็น้ำก็ดันไปด้านขวาดันไปด้านขวาก็ล้นขึ้นมาด้านบนอีกแล้วก็ออกผ่านท่อ3ท่อด้านล่างออกมานะครับทำให้น้ำนะครับในบ่อปลาผ่านชั้นกรองทุกชั้นเลยนะครับนี่คือการออกแบบของนายตัวเองที่มั่นใจว่าเหนือกว่านะครับเพื่อต้องการให้ระบบกรองได้ใช้เต็มประสิทธิภาพทุกถังนะครับเพราะนั้นเนี่ยนี่คือตัวกรอง210 ลิตรแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปย่อยนะครับกรอง110เท่าไหร่102 165นะ แล้วก็มีตัวกรองถังเล็กอีกนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปทุกคลิปเลยวิธีการประกอบต่างๆนะครับใครที่สามารถทำเองก็ทำได้นะครับใครที่ต้องการซื้อนะครับสามารถติดต่อ Line เพจหรือไม่ก็ลิงก์ Shopee Lazada ใต้คลิปเลยแต่ใน Line กันในเพจราคาจะถูกกว่านะครับผมวันนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ